วิธีการจัดการกับโจทย์ตรีโกณแบบนี้ให้อยู่หมัดทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะ เออถ้าเจอตรีโกณแบบนี้สามสิบสี่ห้าหกสิบนะ วิธีการง่ายที่สุดนะครับก็คือ เราจะต้องจำ ตารางได้จำตารางได้นะครับ <laughs> โอเค ถ้าจำตารางได้จบทุกอย่างแทนค่าอย่างเดียวนะฮะโอเคแล้วเราเริ่มจากมุมอะไรฮะ อืมโอ้โหน่าจะน่าจะครบทุกมุมเลยนะฮะ น่าจะครบทุกมุมเลยนะฮะอ่าเล่นเอามุมอะไรก่อน อ่าสามสิบก่อนก็ได้อ่ะสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบใช่ไหมอ่าสามสิบสี่ห้าหกสิบนะครับ อ่าเอาให้ครบนะครับเอาไซน์ ไซน์หาจากอะไรครับไซน์ ไซน์ก็ข้ามฉากใช่ไหมไซน์ก็หนึ่งส่วนสองอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยรูทสองส่วนสองไซน์หกสิบ อ่ารูทสามส่วนสองนี่อ่ะงั้นไซน์สามสิบหนึ่งส่วนสองจบเรานะเสร็จเรานะฮะหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองไป อ่าอยากหามุมอะไรอีกนะอ่าอยากหามุม cos ใช่ไหมหกสิบเนาะ อ่าเอา cos มาเอา cos มา cos นี่ถอยหลังนะฮะถอยหลังกับไซน์นะฮะ เริ่มต้นจะเยอะสุดนะครับรูทสามส่วนสองนะ cos สี่ห้าก็รูทสองส่วนสอง cos อ่า cos หกสิบก็เท่ากันนะฮะก็ได้หนึ่งส่วนสองมันจะถอยหลังอันนี้เดินหน้าที่ถอยหลังนะครับโอเคไหมฮะสลับกันแบบนี้นะครับอืมตรงกลางจะเป็นรูทสองส่วนสองเหมือนเดิมนะฮะหนึ่งสองสามอันนี้รูทสามรูทสองรูทหนึ่งอ่า ต่อมา tan โอเคอ่าหา cos ได้แล้วนี่ cos สามสิบ cos หกสิบเท่าไหร่หนึ่งส่วนสองไปจุ๊บนะเนี่ยไม่มีทางพลาดแน่นอนครับ อันต่อไปมุมสี่ห้า tan สี่ห้าก็ หา tan ใช่ไหม tan ก็ tan สามสิบนะจับหารกันหนึ่งหารอะไรครับรูทสามนี่ เอออันเนี้ยรูทสองหารรูทสองที่หนึ่งเท่าเดิมนะครับ อันนี้รูทสามหารหนึ่งก็ได้รูทสามมาข้างบนหารกันนะฮะง่ายๆนะครับ โอเคนั้น tan สี่ห้าตอบหนึ่งหารหนึ่งไป บวกกับ cot สามสิบ cot นี่นะฮะมันคือส่วนกลับของใคร มันคือส่วนกลับของ tan นะครับนี่ tan สามสิบเท่าไหร่นี่ไง tan สามสิบนี่ไงหนึ่งส่วนรูทสามนะ ตีลังกาเลยครับกลับเศษเป็นส่วนกลายเป็นอะไรครับ square root สามไปจบแล้วเห็นไหม หมู่มากเลยถ้ามีตารางนี่จบแล้วนะฮะ ก็แทนค่าเป็น root สามนะครับ tan หกสิบเท่าไหร่ล่ะ tan หกสิบมีแล้วนี่ไง root สามโอ้โหก็คูณกันกระจายเลยครับ อ่าแบบนี้ง่ายๆนะฮะนี่ก็หนึ่งส่วนสองกำลังสองได้หนึ่งส่วนสี่สามส่วนสี่ไปลบกับสี่ อันนี้ก็คูณกับหนึ่งส่วนสี่นะครับโอเคไหม อ่ารูทสามคูณรูทสามได้สาม สามสองเป็นหกนะตัดกันไปนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เอ่อสามส่วนสี่ลบกับอะไรครับ ลบกับอ่าหนึ่งนะ อันนี้หารเจ็ดนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับ นั้นคำตอบก็คือนะครับตอนนี้มันส่วนเป็นสี่คูณควายได้สี่ สามลบสี่ก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสี่หารเจ็ด เศษส่วนอยู่ด้านบนเอาส่วนมาคูณด้านล่างก็เลยตอบหนึ่งส่วนยี่สิบแปดนะฮะอันนี้ติดลบนะโอเค